โอเคครับ อยู่กับผมในช่อง MKTV นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมนอนสู้ผีนะครับ เรากำลังหาห้องที่แบบฮวงจุ้ยดีที่สุด เหมือนว่าเราจะเจอแล้วนะครับ ห้องนี้ มา นอนแล้ว ลองหาผีดูว่าผีมันอยู่ตรงไหน เลื่อนหาดูนะครับ แต่เหมือนว่าผีมันจะหายหัวไปไหนไม่รู้นะ เราต้องกลับมาอัพเตียงแล้ว หาทางกลับบ้านอยู่นะครับ โอ้โห กลับบ้านได้ละ อัพเตียงก่อน ปุ๊บ ถ้าเราอัพเตียงแต่ละขั้นมันจะเพิ่มคูณ 2 นะ โอเค 50 เงิน รอดูว่าผีมันตีบ้านใคร โอ้โห ผีเดินมาละ โอ้โห ผู้โชคร้ายของเราวันนี้ รอดูว่ามันจะ ถ้ามันตีบ้านพอใจมันจะตีบ้านผมหรือเปล่า เรารออัพเตียงต่อ โอเค เตียงเราผลิต 4 นอน 4 อัน 4 เหรียญนะครับ โอ้โห ผีตีบ้านเราแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ผีเริ่มตีบ้านเรา เราต้องอัพประตู สู้ผี ผีเริ่มตีไม่เข้าแล้ว ตังเราไม่พออัพประตูอีกชั้นนะฮะ รอดูก่อน โอ้ มันหนีไปแล้วนะฮะ เราต้องรีบอัพเตียงและอัพประตูนะฮะ เหมือนว่าเพื่อนโดนผีตีอยู่หรือเปล่า แต่เราไม่สนใจนะฮะ เราอัพต่อ อัพไม่สนเลยครับ โอ้โห ราคา อัพประตูไม่ถึงนะฮะ ประตูราคาแพงเกินไป เดี๋ยวเราลองไปหาผีตีบ้านใครอยู่นะ โห ผีตีบ้านเพื่อนจะแตกแล้ว โอ้โห เพื่อนโดนกินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาลุ้นกันว่าใครจะโดนกินเป็นรายต่อไป โอเค เรารีบอัพประตูแล้วก็เตียงเราดีกว่า ผีหายไปแล้วฮะ จังหวะนี้รอรุ้นกันได้เลย โอ้ เพื่อนที่น่าสงสารได้จากเราไปแล้ว รอลุ้นกัน โอเค อัพบ้านเราต่อ อัพอย่างต่อเนื่อง อัพไปเรื่อยๆ เหมือนตังค์จะไม่พอ ผีเลเวล 4 แล้วนะฮะ จังหวะนี้ เริ่มหวั่นแล้ว เริ่มหวั่นแล้ว โอเค วาร์ปไปดูเพื่อน ใครจะโดนตีกัน โอ้โห เพื่อนคนนี้โดนตีอีกแล้วนะฮะ เราเริ่มกลัวแล้วว่า โอ้โห เพื่อนโดนกินไปแล้ว เหมือนว่ามันจะพุ่งมาหาผม โอ้โห มันมาตีประตูบ้านผมจริงด้วย เราต้องรีบอัพแล้ว ไม่ทันว่ะ เราน่าจะตายแน่นอน เอ้ย ไปตีบ้านอื่นสิวะ เฮ้ย โอเค ต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้ว โอ้โห โดนกิน แค่นี้นะครับ บายบาย เจอกันใหม่ จุ๊บ